สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Podcast Strategic Man นะครับ ความสุขและความสำเร็จเริ่มต้นที่นี่นะครับ ในวันนี้นะฮะใน Podcast นะฮะ episode นี้นะครับ เราจะมาคุยกันในหัวข้อเช้าต้องเริ่มแบบนี้ กิจวัตรที่เปลี่ยนชีวิต ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะฮะกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของท่านนะฮะและคนที่ท่านรักด้วยนะครับ ตอนเช้าเนี่ยนะผมคิดว่าทุกท่านคงคุ้นเคยกับการตื่นนอนมาพร้อมกับเสียงนาฬิกาปลุกนะฮะอาจจะเป็นจาก iPhone หรือว่าจากโทรศัพท์มือถือ หรือว่าอาจจะเป็นนาฬิกาปลุกที่เป็นเรือนเล็กๆนะฮะก็แล้วแต่นะครับนะฮะ แล้วเราก็จะพูดกับตัวเองเสมอว่าเฮ้ยขออีก5นาทีขออีก10นาทีนะฮะผมคิดว่าประโยคเนี่ยไอ้คำว่าขอ5นาทีขอ10นาทีเนี่ยนะฮะทุกท่านคงคุ้นเคยนะครับ หลายคนก็เป็นแบบนี้ในทุกๆเช้านะฮะตื่นมางัวเงียงัวเงียนะฮะเมาขี้ตานะฮะแล้วเราก็ พูดกับตัวเองขออีก5นาทีมือเราก็จะเอื้อมไปกดนะฮะ กดที่นาฬิกาปลุกนะฮะเพื่อที่จะ ทำให้เรา อาจจะนอนต่ออีก5นาทีหรือ10นาทีนะฮะแต่เพื่อนๆนะครับรู้ไหมครับว่าการเริ่มต้นวันแบบนี้นะฮะอาจทำให้ เราหมดพลังไปตั้งแต่เริ่มนะฮะคือเรากลายเป็นผู้แพ้ เล็กๆตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะแทนที่จะเป็นผู้ชนะนะคือชนะไอ้เจ้าความที่ อยากนอนต่อนะฮะคือผมอยากจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับนะฮะ กิจวัตรยามเช้าที่ดีเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้เลยทีเดียวนะฮะ หลายคนเนี่ยอาจลองปรับเปลี่ยนบางอย่างนะฮะ แต่ก็ยังไม่เจอวิธีที่ work ที่สุดนะฮะ ดังนั้นวันนี้ผมก็จะเอากิจวัตรนะที่ หลายคนได้ทดลองมาแล้วนะรวมทั้งผมด้วยนะฮะ เอามาเล่าให้ฟังซึ่งมันได้ผลจริงนะฮะแล้วมันก็ทำให้ทุกเช้าของ คนที่ทดลองเอาไปใช้เนี่ยรวมถึงตัวผมด้วยที่ใช้เทคนิคเหล่านี้ มันจะเริ่ม มีพลังตั้งแต่เช้าคือพูดง่ายๆเราสร้าง win small win ตั้งแต่เช้าเลยนะครับฟังผมแล้วรู้สึกยังไงนะฮะผมคิดว่าเพื่อนๆนะฮะน่าจะที่แบบว่าอยากตื่นมาแล้วรู้สึกสดชื่นนะฮะ มีพลังและพร้อมทำทุกอย่างให้เต็มที่นะฮะถ้าเกิดใช่อยากให้เกิดสภาวะอย่างนั้นนะเดี๋ยวเรามาตามไปดูไปฟังเรื่องราวของกิจวัตรยามเช้าเลยครับ บางคนเนี่ยนะหรือว่าหลายๆคนเลยนะฮะช่วงยามเช้าเนี่ยดูเหมือนว่าเป็นช่วงเวลาที่ ไม่ค่อยดีหรือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดนะก็อาจจะเป็นได้สำหรับ คนบางคนหรือว่าสำหรับคน หลายๆคนนะฮะ คือคนพวกเนี้ยเวลาเขาตื่นขึ้นมานะก็จะตื่นขึ้นมาพร้อมกับความเครียดนะฮะไม่มีแรงบันดาลใจนะฮะ รู้สึกว่าชีวิตมันหนักนะฮะ ยกตัวอย่างผมเนี่ยเมื่อประมาณสัก30ปีที่แล้วนะฮะ ตอนที่ยังทำงานเป็น อาชีพที่เราไม่ชอบไม่รักเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้โหเช้ามานี่มันเป็นอะไรที่ไม่มีความสุขนะฮะอึดอัดนะฮะแต่ว่านะฮะย้อนกลับมานะก็คือแต่รู้ไหมว่าคนที่ประสบความสำเร็จทั่วโลกนะฮะเขาต้องมีกิจวัตรตอนเช้าที่เป็นระบบนะฮะ แล้วก็ สร้างเขาจะต้องมีกิจวัตรตอนเช้าที่เป็นระบบนะฮะแล้วก็สร้างพลังให้ตัวเองเพราะเขารู้ว่าการเริ่มต้นด้วย small win หรือว่าสิ่งที่เป็นชัยชนะหรือว่าความสำเร็จเล็กๆตั้งแต่เช้าเนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ ทำให้กราฟชีวิตเนี่ยพุ่งสูงขึ้นนะจะมีพลังไปทั้งวันนะโอเคละในระหว่างวันเนี่ยมันอาจจะมีพลังตกบ้างแต่ถ้าเกิดตอนเช้าเราเริ่มต้นด้วย พลังที่สูงเนี่ยนะด้วยความสำเร็จด้วยความสุขเล็กๆที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะ คงสภาพไปได้ตลอดวันมีลงบ้างแต่ก็ยังอยู่ในโซนที่เป็นบวกอยู่นะครับจริงๆแล้วไอ้กิจวัตรประจำวันตอนเช้าเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยนะฮะมันอาจจะไม่เหมือนกันหรอกนะฮะ แต่ว่านะฮะ จากการที่ ศึกษาที่ดูข้อมูลต่างๆมาเนี่ย ผมก็พบว่าคนพวกเนี่ยเขาค้นคว้านะฮะเขาศึกษาแล้วก็ทดลองวิธีต่างๆ หรือว่าอาจจะลองดื่มกาแฟก่อนนะฮะหรือว่าออกกำลังกายหนักๆนะฮะบางคนก็ลองนั่งสมาธินะฮะ อาจจะได้ผลกับคนบางคนนะแต่คนบางคนอาจจะไม่ได้ผลก็ต้องเปลี่ยนวิธีนะฮะแต่ว่ามันมีสูตรอยู่ครับนะที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ยมันก็คือสูตรที่ทำให้ทุกเช้าเต็มไปด้วยพลังซึ่งสามารถเอาไปประยุกต์ใช้เนี่ยเราไม่ต้องเสียเวลามาค้นหาว่าวิธีไหนที่มัน work กับเราลองเอาสูตรนี้เข้าไปใช้นะฮะแล้วท่านจะทำให้เช้าของท่านเนี่ยเต็มไปด้วยพลังนะฮะพลัง powerful small win ตั้งแต่เช้านะครับเพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่าสูตรนี้คืออะไรนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะฮะแล้วเพื่อนๆก็ลองนำไปใช้ดูแล้วก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะครับ สูตรที่พูดถึงเนี่ยนะฮะก็คือ6ขั้นตอนกิจวัตรเช้าที่ทรงพลังนะฮะมีอะไรบ้างนะฮะมาติดตามกันเลยครับข้อ1นะฮะสูตรที่1ก็คือเราต้องตื่นนอนแบบตั้งใจนะฮะฟังเรา งงๆไหมฮะมันมีด้วยเหรอตื่นนอนแบบไม่ตั้งใจหรือว่าตื่นนอนแบบตั้งใจคือพูดง่ายๆคำว่าตั้งใจนะคือต้องเซตไว้เลยว่าอาจจะเป็นตอนก่อนนอนนะฮะว่าต้องลุกทันทีบอกตัวเองไว้เลยนะตอนก่อนนอนนะฮะเมื่อนาฬิกาปลุกขึ้นก็ต้องลุกทันทีนะฮะห้ามกดไอตัวหยุดหรือว่าเขาเรียกอะไรตัว snooze ใช่ไหมฮะห้ามกดเด็ดขาดนะฮะ เทคนิคง่ายๆนะฮะในการตื่นนอนแบบตั้งใจนี่ก็คือให้นับถอยหลังครับสมมุติว่า เสียงนาฬิกาปลุกเลยเราอย่าเพิ่งเอื้อมมือไปกดนะฮะให้เรานับเลขก่อนนะฮะนับถอยหลัง5 4 3 2 1เสร็จแล้วกระโดดลงจากเตียงทันทีนะฮะสมองเราก็จะไม่มีโอกาสต่อต้านนะฮะและก็ร่างกายเราก็จะเริ่มต้น ได้อย่างสดชื่นนะเพื่อนๆสงสัยไหมฮะว่าไอ้5 4 3 2 1นี่มันช่วยได้ไงนะฮะคือปกติเนี่ยเราทำจนเคยชินนะฮะแต่พอเราเริ่มบอกตัวเองว่าเราต้องตื่นทันทีเนี่ย พอรู้สึกตัวเนี่ยเราก็นับ5 4 3 2 1เพื่อไอ้หยุดไอ้ตัว little voice ที่บอกว่าขอต่ออีก5นาทีอันเนี้ยเราต้องฝึกนะฮะฝึกบ่อยๆมันจะกลายเป็นนิสัยเลยพอรู้สึกตัวก็จะนับทันทีเลย5 4 3 2 1แล้วก็เด้งขึ้นมานี่แหละก็คือเป็น small win เล็กๆด้วยการเทคนิคเรียกว่าตื่นนอนแบบตั้งใจนะฮะหรือว่าผมอาจจะเรียกสั้นๆว่าตื่นนอนแบบ5 4 3 2 1อะไรประมาณนั้นนะฮะมาดูเทคนิคที่2ครับนะฮะหรือว่าสูตรที่2ก็คือให้ดื่มน้ำทันทีหลังตื่นนะฮะคือตอนที่เรานอนมาทั้งคืนเนี่ยร่างกายเราขาดน้ำมาตลอดคืนนะฮะ เผลอๆบางคนเนี่ยอาจจะลุกขึ้นไปห้องน้ำตอนดึกๆนะฮะน้ำมันก็ขาดนะฮะเพราะฉะนั้นการดื่มน้ำทันทีเนี่ยเราอาจจะมีแก้วน้ำสักแก้วหนึ่งหรือว่าขวดน้ำสักขวดหนึ่งวางไว้ทางหัวเตียงนะฮะปิดฝาไว้นะฮะอย่าเปิดฝาเดี๋ยวตอนกลางคืนมือไปปัดน้ำท่วมเตียงอีกนะฮะน้ำเปอะเลอะเทอะเตียงนะฮะเพราะฉะนั้นการดื่มน้ำทันทีหลังตื่นเนี่ยมันจะช่วยอะไรครับมันจะช่วยกระตุ้นสมองนะฮะคือปกตินะตื่นมาแล้วมันจะงัวเงียใช่ไหมถ้าเกิดซัดน้ำไปสักแก้วนึงเนี่ยมันก็จะช่วยกระตุ้นสมองนะฮะเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตนะฮะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยร่างกายเรารู้สึกตื่นตัว ขึ้นมานะฮะสักประมาณ 20% แทนที่จะงัวเงีย 100% ก็เหลืออาจจะงัวเงีย สัก 60-80% นะฮะก็ลองดูนะฮะดื่มน้ำทันทีนะครับนี่ก็จะช่วยให้ อาการงัวเงียเราเอาชนะอาการงัวเงียนะฮะ มาดูสูตรที่3ครับออกกำลังกายเบาๆนะฮะก็คือพอตื่นขึ้นมาเนี่ยนะฮะให้เคลื่อนไหวร่างกายอาจจะลุกขึ้นมาบนเตียงมานั่งแล้วก็ เคลื่อนไหวร่างกายบิดซ้ายบิดขวาหมุนคอนะฮะให้ร่างกายเนี่ยมันปล่อยสารแห่งความสุขคือเอนโดฟินนะฮะ คือธรรมชาติเนี่ยพอเราขยับเขยื้อนร่างกายนะสมองมันก็จะสั่งให้หลั่งสาร นะเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวร่างกายเพียง 5-10 นาทีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าลุกขึ้นมาวิ่งบนเตียงนะไม่ใช่นะฮะก็คือบิดซ้ายบิดขวานะฮะหรือว่าอาจจะลุกขึ้นมา ยืนอยู่ข้างเตียงแล้วก็บิดตัวนะฮะเพื่อให้สมองมันรับรู้แล้วมันก็จะหลั่งสารเอนโดฟินมาเพราะฉะนั้นพอหลั่งสารเอนโดฟินมาท่านก็จะมีความสุขใช่ไหมนะฮะอาการงัวเงียมันก็จะลดหายไปนะครับคือไม่ต้องออกกำลังกายหนักๆนะฮะพอหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็อาจจะเดินรอบๆเดินไปห้องน้ำอะไรประมาณนั้นนะฮะหรือว่ายืดเส้นยืดสายนะครับมันก็จะ ทำให้เรา หลั่งสารเอนโดฟินออกมาสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมก็ใช้วิธีการ บิดแข้งบิดขานะยกขามาดัดขาดัดแขนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยทำให้เรานะแทนที่เราจะไปยอมแพ้ไอ้ความงัวเงียนะฮะเราก็ใช้วิธีการไอ้ออกกำลังกายเบาๆเนี่ยสูตรที่3มันก็จะช่วยได้นะครับมาดูสูตรที่4นะฮะฟังคำพูดบวกๆจินตนาการวันดีๆนะฮะทำยังไงนะครับ สมองของเราเนี่ยตอบสนองต่อคำพูดที่เราพูดกับตัวเองนะฮะลองพูดว่าวันนี้ฉันจะมีพลังนะฮะสมมติว่าก่อนนอนเนี่ยท่านบอกกับตัวเองเลยว่าเดี๋ยวฉันตื่นนอนนะฉันจะพูดคำว่าวันนี้ฉันจะมีพลังนะคือคล้ายๆท่านโปรแกรมจิตใต้สำนึกไว้ว่าท่านจะพูดคำนี้นะพอตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยตอนที่งัวเงียงัวเงียอยู่เนี่ยเราพูดเลยว่าวันนี้ฉันจะมีพลังวันนี้ฉันจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะฮะแล้วท่านลองสังเกตดูนะฮะเวลาท่านพูดคำพูดบวกๆขึ้นมาเนี่ยนะฮะมันจะความรู้สึกมันจะแตกต่างกันเลยกับการที่ท่านงัวเงียงัวเงียแล้วเอื้อมมือไปปิดนาฬิกาปลุกเนี่ยแต่ถ้าเกิดท่านตัดบทด้วยการฝึกพูดคำพูดบวกๆเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ affirmation นะฮะ วันนี้ฉันจะมีพลังนะวันนี้ฉันจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเนี่ย ท่านก็จะเกิดพลังเล็กๆขึ้นมาแล้วก็จะเอาชนะไอ้ความงัวเงียความขี้เกียจลุกเนี่ย ไอ้นี่มันสำคัญมากนะฮะการสร้างเขาเรียกว่า small win ชัยชนะเล็กๆตอนเช้าเนี่ยแล้วมันจะสะสมเป็นพลังเป็นโมเมนตัมที่ท่านจะสร้าง small win เล็กๆให้เกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อๆไปของวันนะฮะนี่แหละมันสุดยอดจริงๆนะฮะ มาดูสูตรที่5นะฮะคือการตั้งเป้าหมายของวันนะฮะ คือตอนเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมานะฮะถ้าไม่มีเป้าหมายแต่ละวันในวันนั้นเนี่ย มันก็จะทำให้เราไม่รู้สึกกระตือรือร้นนะฮะเราอาจจะนอนต่อนะเพราะว่าไม่มีเป้าหมายนี่หว่าวันนี้นะฮะ มันก็จะคล้ายๆว่า วันนั้นก็จะกลายเป็นวันที่ไหลไปเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นลองตั้งเป้าหมายง่ายๆนะฮะว่าวันนี้ต้องทำอะไรให้สำเร็จบ้างแค่3หัวข้ออันนี้อาจจะ อาจจะตื่นขึ้นไปแล้วนะหลังจากที่ท่านออกยืดเส้นยืดสายท่านก็ ลุกไปที่โต๊ะหรือว่าเก้าอี้นะฮะหยิบกระดาษมาวันนี้ฉันจะทำ1 2 3อันนี้แหละมันก็คล้ายๆอันนี้ก็เป็นกิจกรรมต่อเนื่องจากที่เราตื่นแล้วนะคือการ ตั้งเป้าหมายของแต่ละวันนะฮะมาดูสูตรที่6ก็คือ ทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนนะฮะก็คือนะฮะ เรื่องที่6ก็คือทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนพอเริ่มมาเช้าวันใหม่เนี่ยอันดับแรกอย่าเริ่มต้นด้วยโซเชียลมีเดียนะฮะคือมือถือเนี่ยอาจจะเป็นเดี๋ยวค่อยไปหยิบมันนะฮะเพราะว่าเราต้อง ให้พลังสมองเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพราะฉะนั้นเราควรจะใช้กับเรื่องที่ มันสำคัญที่สุดยากที่สุดนะฮะแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะในช่วง30นาทีแรกเนี่ยมันเป็นช่วงที่คล้ายๆสมองเราทรงพลังที่สุดเพราะฉะนั้นอย่าไปเอาโซเชียลมีเดียข่าวลบๆข้อมูลขยะเอามาใส่ในสมองแล้วทำให้พลังงานของสมองเนี่ยถูกใช้ไปกับเรื่องลบๆพวกนี้ นะฮะนี่ก็คือ สูตรที่6นะฮะ คือพูดรวมๆนะฮะไอสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ย6สูตรเนี่ยจริงๆมันก็คือสูตรเดียวนั่นแหละของกิจกรรม6กิจกรรมที่เราจะทำในตอนเช้าๆถ้าเกิดเราต้องการสร้างวันที่ทรงพลังนะฮะก็แนะนำให้ลองนำไปใช้ดูนะฮะแล้วก็ลองสังเกตดูด้วยว่านะฮะวันของท่านความรู้สึกของท่านเนี่ยเทียบกับก่อนที่จะ สร้างนิสัย6นิสัยนี้ตอนเช้าๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะผมมั่นใจเลยว่านะฮะท่านจะต้อง มีผลผลิตมีวันที่ดีขึ้นแน่นอนถ้าเกิดท่านสามารถเริ่มต้น ด้วย6กิจกรรมนี้นะเพราะว่าชีวิตทุกวัน ของผมเนี่ยผมก็ใช้วิธีการนี้เช่นเดียวกันก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะฮะแล้วถ้าเกิดลองทำแล้วมันเป็นยังไงมีข้อแนะนำมีคอมเมนต์อะไรก็มาคอมเมนต์กันได้นะฮะในพอดแคสต์นี้ในคอมเมนต์ข้างล่างแล้วผมจะได้เอาเรื่องราวเหล่านี้ไป ขยายความต่อไปค้นคว้าต่อนะฮะโอเคนะครับก่อนจบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะ กดแชร์นะพอดแคสต์นี้ไปให้เพื่อนๆของท่านและคนที่ท่านรักด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะฮะจากดร.หนุ่ย Strategic Man นะฮะ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ